อุ้ย
พ่อครับ
เฮ้ยนี่หนูเป็นใครอะแล้วนี่พ่อแม่หนูอยู่ไหนฮะ
ตายแล้ว ขอโทษนะ
แอร์
ก๊อฟ หนูเขาไม่ใช่พ่อหนูนะไปเรียกเขามั่วซั่วไม่ได้ ไปเร็ว
นี่หนู หนูอายุเท่าไหร่อะ
ห้าขวบครับ
พอดีฉันมีธุระค่ะ ขอตัวก่อนนะ
คุณก๊อฟครับ เอ่อคุณเลิกกับแฟนมาหลายปีแล้ว อย่าบอกนะครับว่าเด็กคนนั้นคือ
ฉันเป็นพ่อคนแล้ว ฉันเป็นพ่อคนแล้วต่อจากนี้ไปเนี่ยนายต้องดูแลแอร์แล้วก็เด็กคนนั้นให้ดีนะห้ามให้ลำบากเด็ดขาดเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
พ่อครับพ่อ
เฮ้ยจิ๊บทำไมลูกแกเห็นอะไรก็เรียกพ่อไปหมดเลยวะ
คงคิดถึงแหละ ว่าแต่ความรู้สึกที่แกไปเจอหน้าแฟนเก่ามา เป็นไงหรอ
นี่หยุดพูดไปเลยนะ สาธุขออย่าให้เจอเจอกันอีกเลย เออเดี๋ยวก่อนค่ะ ไหนบอกว่าวันนี้มีกิจกรรมให้แต่งตัวจนๆไงคะ แล้วทำไม
ฉันลืมบอกเธอไปอ่ะวันนี้บริษัทมีบอสคนใหม่มาก็เลยต้องแต่งตัวดูดีนิดนึง แล้วคนที่สวยที่สุดก็ต้องเป็นฉัน
จ้าแม่คนสวย คงคิดว่าตัวเองเป็นนางฟ้าอยู่มั้ง
นี่เธอ
บอสคนใหม่มาแล้วครับ
สวัสดีค่ะบอสฉัน
แต่งตัวโทรมขนาดนี้สองแม่ลูกคงลำบากน่าดู คุณแอร์ คุณได้เรื่องตำแหน่งเป็น คุณถนัดอะไรนะ
ฉันไม่ถนัดอะไรเลยฉันชอบอยู่เฉยๆมากกว่า
เอ่อ งั้นเดี๋ยวคุณไปเป็นตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายบุคคลกันแล้วกัน เงินเดือนแสนหนึ่ง
ฮะ เขาเป็นบ้าอะไรของเขาวะเนี่ย
นางแอร์แกกล้าดียังไงมาอ่อยคุณก๊อฟต่อหน้าฉัน คอยดูเถอะ
งานถ่ายแบบชุดแต่งงานจะเริ่มขึ้นละ นี่ทำไมนางแบบไม่มาถึงอีกนะ
สงสัยนางแบบของเธอคงจะไม่มาแล้วแหละ เพราะตอนนี้น่าจะอยู่เชียงใหม่
นี่คุณจองตั๋วเครื่องบินให้นางแบบไปเชียงใหม่เหรอคะ คุณตั้งใจแกล้งฉันใช่ไหม
ก่อนจะมาว่าฉันอะเป็นห่วงตัวเองก่อนดีไหม ตอนนี้นางแบบก็ไม่มีละ งานก็ถ่ายไม่ได้ รอเวลาโดนไล่ออกเถอะ
ใครบอกว่าถ่ายไม่ได้ เดี๋ยวผมกับแอร์เนี่ยจะถ่ายเอง คุณเลขา
เชิญครับ
ว้าย
นี่คุณแต่งหน้าเสร็จหรือยังอะ
อ๋อ เสร็จพอดีเลย คุณช่วยฉันดูหน่อยสิว่ามันพอดีไหม เอ้ย คือ งั้นฉันขอตัวไปลองชุดก่อนแล้วกันนะ
คุณก๊อฟครับ คุณก๊อฟมีงานต่อนะครับ คงถ่ายรูปกับเธอไม่ได้
ยกเลิกคิวนั้นไปก่อน เพราะตั้งแต่เลิกกับแอร์เนี่ย แอร์ก็ต้องเลี้ยงลูกคนเดียว อีกอย่าง ตอนที่เราคบกัน ฉันก็ไม่เคยจัดงานแต่ง แล้วก็ถ่ายพรีเวดดิ้งกับแอร์เลย สิ่งนี้คงเป็นสิ่งเดียวที่ฉันติดค้างเธออยู่ วันนี้ คุณสวยมากเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวชิดกันหน่อยนะครับชิดกันหน่อยครับชิดกันหน่อย เอามาครับโอ้สวยเลยครับสวยพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม อืมขอ feel แบบแต่งงานกันหน่อยครับผมแต่งงานกันนะฮะขอแต่งงาน
ขอแต่งงานเหรอคะ แต่ ฉันไม่มีแหวนนะคะ
แต่งงานกับผมนะ
ฉันรักเธอ รักเธอทุกลมหายใจ
เย้ เป็นไร อินกับบทมากไปหรือไง เอ้าเอาแหวนคืนไปได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวสิ แหวนวงเนี้ยผมให้คุณแล้วก็ต้องเป็นของคุณสิ
นี่คุณกอบเขาให้แหวนยายแอร์ทำไมอ่ะ
นี่เมื่อก่อนเนี่ยก๊อฟกับยายแอร์เนี่ยแฟนกันนี่แก แอร์เนี่ยหนีไปท้อง ตอนนี้เนี่ยเด็กน่าจะอายุห้าขวบแล้ว
ที่แท้ยายแอร์ก็ใช้เด็กเป็นแต้มต่อนี่เอง
เต็มโตะ
แม่เลี้ยงครับ ผมกับแม่รอกินข้าวด้วยนะครับ
จ้าเดี๋ยวนะรีบกลับนะ
ความจริงเด็กนั่นไม่ใช่ลูกยายแอร์งั้นเหรอ คอยดูเถอะ ฉันจะจัดการแกเองยายแอร์
โอ้โอเคบ๊ายบาย
มานี่เลย
เฮ้ย คุณทำบ้านของคุณเนี่ยฮะ
คุณก๊อฟคะคุณกำลังโดนแอร์หลอกอยู่นะคะเด็กนั่นน่ะไม่ใช่ลูกคุณแต่เป็นลูกของเพื่อนแอร์ค่ะ
อะไรนะ เด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกผมเหรอ
ทำไมหรอเพราะว่าคุณคิดว่าเด็กนั่นเป็นลูกของคุณ คุณก็เลยมาทำดีกับฉันงั้นหรอ
ก็ใช่ไง เธอคิดเหรอว่าคุณก๊อฟจะชอบเธอจริงๆอ่ะ เธอรีบออกไปได้แล้วถ้าไม่อยากขายหน้าต่อหน้าทุกคน
ฉันคืนให้ค่ะ
เดี๋ยว คนที่ควรออกไปเนี่ย ควรเป็นคุณมากกว่าคุณบัว
แต่คุณก๊อฟคะ แอร์เขาใช้เด็กเพื่อหลอกที่จะเข้าหาคุณนะคะ คุณไม่โกรธบ้างหรือไง
ผมจะโกรธได้ยังไง ผมดีใจมากกว่า มันทำให้ผมได้รู้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ผมไม่ได้ปล่อยให้แอร์ลำบากเลี้ยงลูกเพียงแค่คนเดียว
แต่คุณก๊อฟ
ผมให้เวลาคุณแค่สองวิหายไปจากตรงนี้ซะ แหวนวงนี้ผมตั้งใจจะให้ว่าที่ภรรยาของผมในอนาคตอยู่แล้วนะ ซึ่งก็เป็นคุณ
คุณ ให้ฉันจริงๆหรอ ว่าแต่ แหวนราคาเท่าไหร่อะ
สิบล้าน
สิบล้าน
เฮ้ย แอร์แอร์แอร์